ครับและสำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันที่เราแถลงข่าวนะครับที่จะจัดคอนเสิร์ต Toyota Presents นะครับ The Next Venture 2016 นะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของศิลปิน ที่โด่งดังนะในยุคเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับที่เราจัดคอนเสิร์ตกัน
อืม
The Next กับ X Venture นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับวันนี้นี่กว่าจะรวมตัวกันได้นะฮะโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับของคอนเสิร์ตในบ้านเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับที่สามารถเอานักร้องนะที่โด่งดัง ในอดีตนะครับมารวมตัวกันนะฮะเพื่อย้อนรำลึกความทรงจำนะฮะที่ดีๆตั้งแต่สมัยทุกๆคนเป็นวัยรุ่นกันนะเมื่อสมัย
อืม
19 ปีที่แล้วนะ18 19 ปีที่แล้ว
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะครับที่มีความทรงจำดีๆในเมื่อยุคนั้นนะครับถ้าอยากจะย้อนรำลึกถึงความทรงจำนะครับก็สามารถที่จะไปชมกันได้นะครับในวันที่ 6 มีนาคมนะครับเราจะเปิดจองบัตรวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะฮะแล้วก็
อืม
2 รอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำนะครับก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวกันที่จะจองบัตรให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าช้าอาจจะหมดได้ครับ
ความพิเศษ
ไม่ว่าเราเพิ่งมาคิดกันแล้วก็ทำกันครับ
พี่เนยคะเหมือนราคาบัตรจะแพงที่สุดในคอนเสิร์ตไทยที่เคยจัดมา
อืม เออ หลายคนมอง
ครับก็หลายๆคนก็บอกอย่างนั้นนะฮะบัตรราคา 8,000 บาทนี่ก็ถือว่าเป็นบัตรที่ราคาที่แพงที่สุดที่คอนเสิร์ตทำกันคอนเสิร์ตไทยทำกันนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่า
เออ
8,000 บาทนี่เป็นบัตรที่คนถามถึงมากที่สุดนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะสัมผัสกับศิลปินอย่างใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบัตร
อืม
8,000 บาทเนี่ยนะฮะมันมีสิ่งพิเศษต่างๆ มากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นหมวกที่เป็น exclusive นะครับสำหรับ
อืม
โดยเฉพาะนะฮะสำหรับผู้ที่จองบัตร 8,000 บาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นบัตรที่ผมคิดว่าน่าจะขายได้หมดก่อนเพื่อนครับ
อ่ะ เออหลายคนจับเปรียบเทียบกับคอนเสิร์ตเกาหลีเขาว่าบัตรสูสีกันเลยราคา
ครับจริงๆแล้วนะฮะความถูกความแพงของบัตรนะฮะก็คงจะสู้ความประทับใจไม่ได้นะครับคอนเสิร์ตเกาหลีคอนเสิร์ตไทยเนี่ยผมว่ามีความประทับใจที่แตกต่างกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนเสิร์ตที่เราสัมผัสที่เรามีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานเกือบ
อืม อืม
20 ปีเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
อ่า
8,000 บาทเนี่ยมัน สำหรับผมนี่ผมถือว่าน้อยมากสำหรับความทรงจำดีๆแบบนี้ครับ
ความอลังการของแสงสีเสียงล่ะคะ
อืม
อ๋อนั่นเป็นมาตรฐานของ RS อยู่แล้วนะครับที่เราต้องจัดให้ประทับใจทุกคนอยู่แล้วครับ
แล้ว guest จะมีอีกนอกเหนือจากนี้
อืม
นอกเหนือจากนี้จะมีอีกนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยนะฮะก็อยู่ต่างประเทศกันนะครับแล้วก็ติดภารกิจกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าหลายๆคนก็จะอุบไว้เป็นเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์สำหรับวันคอนเสิร์ตจริงๆครับ
อืม มีอีกหลายคนไหมคะ
ก็มีอีกหลายคนครับจะค่อยๆเปิดตัวทีละคนครับ
เห็นพี่โดมบอกว่า
เพลงพิเศษใช่ไหมฮะก็เป็นไปได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ จำนวนเพลงเนี่ยเรามีเยอะจริงๆนะครับผมก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยอยากจะฟังเพลงที่เคยโด่งดังเคยมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ร่วมกับเพลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงพิเศษเนี่ยอาจจะมีนะฮะที่ตอนนี้ผมยอมรับว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้กันครับ
เห็นพี่โดมบอกว่าคิวยากที่สุดไม่มาสักทีเป็นไงบ้างคะพี่โดม
ไหนนะ
พี่โดม
อาโดมบ้างค่ะเห็นบอกว่า
อ๋อ
คิวยาก
คิวยากมาก
จริงๆก็อย่างที่พี่เนนบอกอะนะครับว่าขอพูดแทนเพื่อนๆศิลปินทุกๆคนเลยนะฮะว่าพวกเราจะทำให้ดีที่สุด เพราะคอนเสิร์ตนี้จริงๆมันเป็นสิ่งที่พวกเราคิดถึงกันที่สุดนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นที่สุดในชีวิตของพวกเราเหมือนกันเนาะเราจะทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับผม
เรื่องคิวเรื่องอะไรผมเชื่อว่าทุกคนก็มี way มีแนวทางของตัวเองนะครับ อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวบางคนมีครอบครัวโดมก็อาจจะติดเรื่องธุระอะไรของโดม แต่ว่าวันนี้เรารวมตัวกันแล้ว และคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นแน่นอนสองรอบแน่นอน
ยังจำได้ทุกเพลงไหมคะ
ไม่ต้องซ้อมครับอยู่ในใจ
อย่างพี่บอยนะคะหลายๆคนกังวลที่ไม่มาแล้วเราจะโชว์ยังไง
เอาให้ถึงนะครับผม
เดี๋ยวเอาวอยลงมาหน่อยลงมาแล้วลงมา
พี่บอยลงมาหน่อย
พี่บอย
ไปกันแล้ว
ขอคำถามอีกทีได้ไหมครับ
แล้วเราจะเป็นดูโอเป็นยังไงคะคนเดียว
ผมตอบสั้นๆเลยได้ไหมฮะ ผมคงจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำมากกว่าที่คิดไว้ในคอนเสิร์ตเลยครับ
เตรียมตัวไงบ้างเหมือนเราหายไปนาน
ก็เตรียมตัวอันดับแรกผมเตรียมใจก่อนเลยครับเพราะว่าด้วยความที่หายไปนานและอันดับที่สองก็ ออกกำลังกายแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นเยอะๆนะแล้วก็อย่างที่บอกเราตั้งใจว่าเราจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ อยากให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังไว้
พี่เจมส์ครับแซวเพื่อนๆตลอดเลยเพื่อนๆมีลูก มารวมตัวเจอกันเป็นไงฮะบรรยากาศเดิมๆกลับมา
ก็คิดถึงเพื่อนๆมากเลยครับต้องขอบอกเลยครับว่าเป็นคอนเสิร์ต ที่ผมอยากมาร่วมมากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมากกว่าการที่ได้แค่ทำอัลบั้มร่วมกันมันเหมือนคนในครอบครัวกันนะฮะแต่ว่าทุกคนก็แซงหน้ากันไปหมดแล้วนะฮะมีลูกกันไปมีอะไรกันไปนะฮะเดี๋ยวขอตามไปติดๆนะเพื่อนนะ เร็วๆนี้
ขายบัตรวันไหนเมื่อไหร่ยังไงคะ
นี่เลย
ครับสำหรับขายบัตรนะฮะก็ที่ วันที่ 13 นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับทุกสาขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกๆคนเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่าหลายๆคอนเสิร์ตที่เป็น reunion ของ RS นะครับบัตรจะหมดเร็วมากนะครับทำลายสถิติมาโดยตลอดนะฮะก็ขอให้เตรียมตัวกันครับ
ถ้าหมดเลยจะเพิ่มรอบไหมครับ
อ๋อคงไม่เพิ่มนะครับจริงๆแล้วน้องเนี่ยคิวเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะรวมตัวได้นี่ไม่ได้ง่ายๆฮะนะครับ ผมไม่ทราบว่าคอนเสิร์ตครั้งต่อไปที่จะรวมตัวน้องๆเนี่ยจะเป็นอีกเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ